สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะครับเนาะพอกันอีกแล้วครับกับช่องคนมัญจาครับผม วันนี้ผมว่าสิไป ถ่ายหมองน้ำท่วมให้ เอฟ ซี เบิ้งแล้วก็ไปเบิ้งในตลาดว่าเออ น้ำมากมายจังซี่เพิ่นขายปูขายปลาแพงบ่ครับผมตามผมมาเลยครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับอ่าบ่ว่าแต่ผู้ใดอยากมาเบิ้งดอกครับผมน้ำ คนอีสานวัน น้ำ น้ำมากเนาะครับเนาะแต่ว่าคนไทยเอื้อนน้ำหลังนี่แหละครับผม เอฟ ซี ครับอ่าคำไหน คำไหนผมบอกว่าเถือก ไปเลย ครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมพาเขาไปในตลาดครับ ว่า อ่า ว่าเพิ่นบ้านปูบ้านปลา อ่า หน้าน้ำไหลจังซี่เพิ่นบ้านปูบ้านปลา อ่าเพิ่นสิขายถูกบ่ครับกัน ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่า น้ำมาก น้ำมากจังซี่ปลาสิหลายครับผมบ่สิหลายดอกครับปลาหลายแต่ว่าขายถูกบ่ครับอ่าผมอยากให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผมว่าเอ่อ อยู่ในอำเภอมัญจานี่ ว่าหมองปลาหลายๆจังซี่ครับผมว่าสิขาย ขายปลาถูกบ่ หรือจังใดจังซี่เนาะครับผมอยากให้ เอฟ ซี ติดตามคนมัญจาไว้ครับผมอ่า นี่แหละครับ ครับเด้อ นี่ผมยืนอยู่นี่เด้อครับเด้อ ครับผม อันนี้อยู่บนถนนนะครับอยู่ถนนอยู่ถนนหลักเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอยู่หม่องถนนหลักอ่าถนนเส้นทางไปขอนแก่นมัญจาล่ะครับผมนี่ครับผมอ่า นี่ครับ นี่ครับอยู่ข้างปั๊มน้ำมันนี่ครับเห็นบ่ครับ อ่า อยู่ข้างปั๊มน้ำมันนี่ครับผม หน้าธกสนี่แหละครับผม พายุเข้าครับ ตกสามมื้อสามคืนแล้วครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือลงกุดเข้าครับผม ของผมเฮ็ดติบให้ เอฟ ซี เบิ้งแล้วครับผม นี่ครับดีใจน้ำผู้เพิ่นเฮ็ดนาครับผม เอฟ ซี ครับมีหยังก็คอมเมนต์มาถามมา เบ้ามาเจรจามาเบ้านัวหัวมวนกับช่องคนมัญจาได้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม แหละครับ ด้านหลังด้านหลังผมนี่คือน้ำที่ลงกุดเข้าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ นี่ นี่คือท่อกระสอบครับผมมาสองเที่ยแล้วครับมาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งครับตรงนี้ครับจำได้บ่ครับ เดี๋ยวครับผมปีนให้เบิ่งครับผม ครับเด้อเพราะว่ามันก็มืดมาคือเก่าครับเห็นบ่ครับผมอืม ครับมันก็มืดมามืดมาคือเก่าครับ เดี๋ยวผมสิ ไป ทายปูทายปานที่เพิ่นวานมาได้ นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับขันฝนตกมันสิยากมันสิแหละครับ ครับผม เอฟ ซี ครับ มาครับมานี่คือตลาดครับผมข้างหน้าผมนี่ครับ เป็นตลาดอำเภอมัญจาครับ นี่ครับเดี๋ยวผมปีนให้นี่ครับผม ผมย้อนถือทะเบียนรถเพิ่นเนาะครับเนาะทั้งเสียงเพลงครับผมผมย้อนผิดกด YouTube เพิ่นครับ ตัวยางเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวผมยางเบิ่งก่อนครับ ว่ามีปลาหม่องใดเพิ่นขายปลา อันนี้เป็นตลาดแรงเด้อครับเด้อตลาดคำครับบอกตรงๆครับผมตลาดคำ อยู่อำเภอมัญจาครับผม ครับนี่ครับ แสดงว่าปลาว่าท่านได้ขึ้นมาหลายครับผม มีแต่ปลาเป็นจานครับผม
บาทก็ได้มา ขายห้าสิบเอาจุด เอาขายห้าสิบเอาสี่สิบ แล้วอีหยังกับกุ้มวางเดียวกับพิมพ์วางเดียว โอ้ย วางเดียวกับซื้อวางเดียวกับ
อ๋อ คนมัญจาครับผมของ YouTube ครับผม
คนมัญจาพิมพ์ลงไปคนมัญจา
ครับ ครับของ YouTube เด้อ ครับ
น้อยอะคนมัญจาว่าเป็นกุ้มมัญจาดอก
บ่แม่นกรมมัญจาเด้อครับ คนมัญจา อ้าว นึกว่าผู้ใด <laughs> ปลากดเข้าบ่ทันได้มีบ่ โอ้ ครับ อันนี้ก็มาแต่กุดเข้าบ่ครับ
จ้าปลาคุณข้าวเบิด
สวัสดีครับเด้อ นี่แหละครับผมเมืองมันมัญจานี่เป็นเมืองหากินปลาง่ายเด้อครับเด้อยามฝนตกจังซี่ให้ว่าน้ำมากครับอ่าน้ำน้ำมากจังซี่นี่แหละครับผม
เพชร
ขอบคุณครับ
น้อโจดนะจ้าน้อโจดจ้า
ปลาไหมจ้า
ปลาจ้าปลาด้วยจ้า
นี่ครับผม
เดี๋ยวแม่ไปสั่งแล้วไข่บุญละฮักเป็นบ่ผุนละ
คอมเมนต์มาเบานัวหัวมวนใดเด้อครับเด้อ อันนี้ขายแบบใดครับ
อันนี้ถาดละร้อยค่ะ
ถาดละร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาหาถาดหนึ่งครับผม นะครับผมซื้ออุดหนุนไทยเดียวกันโทษนะครับเด้อบ่ต้องเปิดบ่บ่ต้องเปิดอันนี้นะครับบ่บ่ต้องเปิดแม็กเด้อ นี่ครับผม
จ้าบ่เปิดดอกแห่งญาติเห็นหน้าอยู่
<laughs> นี่ครับผม
อันนี้อันนี้ยังบ่หมัก อันนี้ปกติร้อยหนึ่งเลยจ้ะ
ฮะ เอาเกียร์ใส่แล้วไปครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เกลือมื้อนี้จังใส่ค่ะ
อันนี้ใส่แล้วบ่
จ้า
เข้มบ่
บ่ค่ะ
เข้มผู้ผู้ซ้ำผู้ซื้อบ่
ผู้ซื้อมาเข้มเสีย
ครับ
จ้า
<laughs> เป็นน้ำทะเลบ่
จ้า
ครับผม
คันมาเข้มไปใส่อีก
บ่นี่นี่แม่นี่แม่
จ้า
อันเดียวกันบ่
เดียวกันจ้าเนี่ย
ครับ
อันนี้มักน้ำกัน ต้องแยกประเภทให้ค่ะ
ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับอันที่ผมทายคือคือหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับของซื้อของขายโทษนะครับผม ของซื้อของขายอยู่ในอำเภอมัญจานี่ถือครับนาหาปูหาปลากินกะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ครับมันเป็นตลาดน้อยๆครับผม แล้วครับอันนี้คลิปที่สองนะครับนี่คนมัญจามาหมองนี่ครับผมนี่ครับขายถือๆครับผมนี่มาเลยครับ
มันละยี่สิบบาทข้าวโพดอ่ะจ้ายี่
อ่า นี่แหละครับเออ นี่แหละครับ อยู่ตลาดนี่มีแต่คนใจดีๆนะครับเด้อตลาดคนมัญจานี่ครับผม
สิบ ขายบ่แพงดอก
ผมแพงหรอกครับผมเพิ่นเอามาขายอันนี้ผมบ่เล่นเสียแล้วครับเด้อ <laughs> แง่แง่ครับแง่ เอฟ ซี ครับผมอันนี้บ่เล่นเสียครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ผมขอ ปิดคลิปอยู่ตลาดอำเภอมัญจา ไว้สักก่อนเด้อครับเด้อถ้าติดตามคลิปต่อไปของคนมัญจาครับผมนี่มองฟังไทยแห่แพรไทยบือของ คนมัญจาครับผมผมก็เลยมา เฮ็ดคลิปอยู่ในนี่ครับอีกหลอนเดียวครับผมผมสิออกไปเฮ็ดคลิป ต่างๆให้ เอฟ ซี เบิ่งครับอย่าลืมติดตามคนมัญจานะครับเด้อ กดติดตามไว้เลยครับกดกระดิ่งไว้เลยครับเพราะสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาออกสู่สายหูสายตาของ เอฟ ซี เสมอเสมอครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับไปอีหลีอีหลอครับผม ผมไปตลาดผมไปซื้อปลานี่แหละครับผม ครับ มาตากแห้งไว้เด้อครับเด้อพอผมฝ่ามาครับเงี้ยนน้ำท่วมครับผม เงี้ยนที่ผมไปเฮ็ดเล้าไก่นะครับผมน้ำท่วมครับผมก็เลยฝ่ามาครับพอกับว่ามีหยังดอกครับแต่ว่าฝ่ามาเบิ่งครับอย่ามันพังครับผม นี่แหละครับได้หลายอยู่ครับผมนะครับ ได้หลายอยู่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม นี่แหละครับผมเฝ้ามาผมก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับผม นี่แหละครับ ปลาเมืองมัญจาครับอันนี้ปลาดุกว่าแม่นครับผมโทษครับปลาคอด้วยครับเด้อเดี๋ยวเตรียมไว้พร้อมเลยครับ ยังบ่ได้มาเนี่ยเฮามาน่ะมีหน้าที่ใส่เกียร์รถครับผม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าคั่วไว้พร้อมครับผม ครับ นี่ อันนี้ปลาร่วมครับ นี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ครับไปเบิ่งครับผม หลังนี้น้ำท่วมแล้วครับผม มันนี้ได้สูบน้ำออกทั้งสองหลังนะครับวันนี้มัน สูบบ่ได้ดอกครับมองนี้สูบบ่ได้ครับหลังนี้สูบบ่ได้ดอกครับผม เอฟ ซี ครับผม ผมฟ้องมาผมก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับผมเห็นไหมครับ ท่วมเข้าไปหอดในเฮียนครับ ครับเพราะว่าน้ำทั้งนั้นมันหนุนขึ้นมานะครับเนาะ ขึ้นเบิ่งทั้งเฮียนกันครับผม แต่ว่าผมว่าท่านได้ขึ้นมาเบิ่งดอกแล้วครับเด้อโอ้ผมโทษครับผมผมว่าท่านได้ขึ้นมานอนดอกครับผมเพราะว่าน้ำท่วมครับ ได้สูบน้ำออกทั้งสองหลังแล้วครับ ครับผม หลังที่ผมนอนอยู่เสมอก็ท่วมครับผมท่วมกันครับ ผมไปตลาดไปซื้อปลาครับพ่อกัน ย่ามน้ำท่วมท่วมท่วมจังซี่ครับน้ำท่วมบ้านผมครับผมเห็นบ่ครับผมไปตลาดวังหันมาน้ำมันหนุนเข้ามาพอดีแล้วครับเด้อครับผม ท่วมหอดใจลามเฮียนครับผม ครับผมไปตลาดมาหันไปซื้อปลาครับผมผมเลยฝ่ามาครับผม